สวัสดีค่ะ และนี่คือแผ่นต่อโต๊ะนะคะ แผ่นต่อโต๊ะอเนกประสงค์ต่อออกจากโต๊ะทำงานของเราแบบนี้เลย ความกว้างค่ะ ความกว้าง 25 เซน ยาว 52 เซน แล้วก็สามารถ ต่อกับโต๊ะที่มีขนาดได้ถึง 10 เซนเลยนะคะ โต๊ะกว้าง 10 เซนก็สามารถต่อได้ วิธีการต่อก็คือหมุนค่ะ หมุนตัวเกลียวตรงนี้ทั้งสองด้านเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวให้พี่เขาเข้ามานั่ง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองเก็บวิธีการเก็บโต๊ะค่ะ เราก็จะ กดด้านล่างแบบนี้ แล้วก็กดลงมันจะเป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะเอาเปิดโต๊ะขึ้นมา เราก็กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ดันขึ้น โอเค อันนี้นะคะ แล้วก็เวลาเก็บเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันอาจจะไม่สามารถนั่งเข้าไปในใต้โต๊ะได้ เพราะว่ามันก็จะบังแบบนี้เนาะ แต่ก็แล้วแต่ค่ะจะวางไว้เพื่อวางโน้ตบุ๊กหรือวางไว้ข้างโต๊ะก็ได้เดี๋ยวเราทดสอบความแข็งแรงกัน วางโน้ตบุ๊กเลย แล้วก็เดี๋ยวลองขย่มดู แข็งแรงค่ะ ตรงนี้สามารถใช้ทำงานใช้วางของได้เลย นะคะ